ก็ได้
ต้องไหว้ไหม
นำมาลูกพูดด้วยสิจะพูดอะไรก็พูด อันไหนไม่ดีอันไหน
นะโมตัสสะก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอะไร
อัดหรือยัง น้องยูฟ่าน้องยูโรกับวันนี้วันพ่อมีมามีมา ขอขมา ลาโทษสิ่งไหนที่ ได้ทำล่วงเกิน ทำไม่ดี กับ Daddy ขอให้ Daddy อโหสิกรรม ให้ทั้งสองทั้งพี่ยูโรทั้งน้องยูฟ่าทั้งหม่อมมีด้วยนะครับ
สิ่งไหนที่ผมล่วงเกิน ให้ Daddy อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ
น้องฟ้าพูด
อะไรอะ พูดอะไรอะ
อะไรนะ
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของลูก Daddy พูดเลย พูดออกเสียง
เออ เอาไม่เป็นไร <coughs> เอามา
พูดออกเสียงลูก
อย่าพูดในใจ
เออพูดในใจก็ได้ลูกมา ว่าถึงหมอ <coughs> วันนี้วันดีวันพ่อ Daddy ก็ขอให้ทุกคนทางหมอมีพี่โรน้องยูฟ้า มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่ง การงานเจริญรุ่งเรืองการเงินเจริญรุ่งเรืองขอให้ทุกคนมีแต่ ความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไป อันไหนที่ดี ทำแล้วไม่ดีไม่เหมาะสมไม่สมควร หรือว่าเกินกว่าเหตุ Daddy ก็ ขอโทษขออภัยและสิ่งไหนไม่ดีก็ ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ทำให้มันดี ต่อไปในอนาคตมาก เราก็จะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัว <coughs> นะครับ เอารับพร อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลัง
สาธุ
<coughs> เรียนเก่งๆนะครับ
หนูบอกไปพูดออกเสียงหนูไปว่าใน
เรียนเก่ง
โอ้
คอนี่พี่โลพูดออกเสียงหนูไปพูดในคอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรพูดอย่างนี้ได้
มัม มา มามีจะตักให้
เดี๋ยว
มาแล้ว
นี่ พี่โลก็ได้ พี่โลก็ได้ ทำไมดีเอา นี่มันไม่มีโต๊ะตั้ง
ไปกินของกันโยโฮ
ดีเอาไว้ ไว้พักด้วย
อืมพี่รู้
แต่
โต๊ะน้อยๆมีไหมแบบไอ้โต๊ะนั่นน่ะโต๊ะเรียนหนังสืออะ
เอ้ยอย่างนั้นก็ได้
ดูสิ
โต๊ะอะไรญี่ปุ่น
โอ้โห
ไม่มีลูกเดี๋ยวนั่นไม่มี เอาเนาะเออไป
เอา ไปละ
โอ้โหพี่ฟ้าเส้นจะตักทัน
มา
ยุวันโนสุ
น้องฟ้าไปเอามานี่ก่อนนะเอาไว้เดี๋ยวเข้าไปอีกลงเสื้อเออโอเคแต่ไม่ต้องไปอยู่ข้างล่าง
ทำไมไม่เอามาไว้ใกล้ๆพัดลมเนี่ย
นี่เอามาถ่ายนี้นี่ก่อนแป๊บนึง
ฮะ
ตั้งกล้องตรงนี้เดี๋ยว
มาน้องฟ้าเซ็ตกล้องเหรอ
เอาแบบนี้ไม้ไม่สุกออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งนี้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 
นู่นด้านข้างนู่น
ตั้งนี้หันหน้าทางดิ
เออ หนูก็นั่งตรงนี้
แย่
เออนี่แย่งน้ำออกขึ้นดูสิ
นั่งตรงนี้เดี๋ยวที่จะไหว้พระ
เข้าอะไรก็ได้ใช่ไหม
เอ้า
ไม่ต้องท่องหรอกเลยดีแค่จะเอาไหว้พระเอานั่ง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 โอเค มือพนมมือขึ้น
สี่ห่อ สี่ห่อไม่กินหรอกไม่กินหรอก
กินสองชิ้น
แต่ซีอิ๊วชอบกินเลยตอนแรกนึกว่าจะไม่ใส่
อ่ะเปิดแล้วนะ ใครโทรมาป้ายูนโทรมา
มี
หาพี่ฟ้า
มีคนโทรมา
เออมามามันลองเรื่อง
เดี๋ยวก็รับให้
น้องว่าไปนั่งนู่นนะหรือให้ดีนั่ง
มาขอนั่นขออันนั้นไง โอเค มา ฮัลโหล น้องยูริ
เอาละหังสมบัติ
ทิชชู่มีไหมเด็ก
น้องลูริ
นอน
น้องลูริได้กินอีหยังมื้อเนี่ย ฮะ น้องกินยัง ฮะอ่ะหม่ำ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 จุดบอย
Daddy
จุดบอยหม่ำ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 เก่งมาก ยำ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 น้องกินอีหยัง
ไม่เอาเหรอ
อืม อร่อยคักแท้ เอออร่อยคักแท้ โอ้มัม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  อร่อยจังเลยครับนั่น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  หมา ฮะ อันใด อัน